สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตเคอเรนซีทุกคนนะคะ คุณกำลังฟัง Crypto Verse Podcast ค่ะ กับดิฉันชัชยานะคะ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมแล้ว วันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ พรุ่งนี้ทุกคนก็น่าจะได้หยุดพักผ่อนกันสักทีใช่ไหมคะ แต่ดิฉันเองก็คงจะปฏิบัติภารกิจ มอนิเตอร์ข่าวสารเหมือนเดิมนะคะ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ค่ะ เมื่อวานนะคะ อยากจะแชร์ให้ฟังนิดนึงนะคะว่าตอนที่กำลังนั่งพักทานข้าวอยู่เนี่ย อยู่ดีๆก็โหมี big event โผล่มาแบบ อืม ตกใจกลืนข้าวแทบไม่ลงเลยนะคะ เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่ที่ชิงพื้นที่สื่อมากที่สุดเมื่อวานนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ เอส ซี บี ล้มดีล Bitkub นั่นเอง เอาจริงๆลึกๆแล้วเนี่ย ดิฉันก็คิดนะคะว่าดีลเนี่ยมันน่าจะปิดได้นะ ปิดได้นะ แต่ว่าอาจจะเป็นในรูปแบบของว่า เอ้ย เอส ซี บี เนี่ยอาจจะขอต่อรองราคาหน่อยไหม เพราะว่าตอนที่ตกลงกันเนี่ยมันเป็นช่วงตลาดกระทิงใช่ไหมคะ Bitkub ก็กำไรดีมาก แต่ว่าดีลมันก็ยังยืดเยื้อมาตลอดนะคะ กระทั่งมาปีเนี้ยมันเข้าตลาดหมีใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นได้ว่า Exchange ทั่วโลกเนี่ยย่ำแย่กันนะ เพราะว่าเขาก็มีรายได้หลักมาจากตัวค่าธรรมเนียม แม้กระทั่ง Coinbase เองก็ยังขาดทุนนะคะ หลาย Exchange ทั่วโลกเนี่ยมีการปลดคนนะ มีการชะลอการจ้างงานเพิ่ม เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าซื้อแหละ น่าจะน่าจะซื้อนะ น่าจะซื้อนะ แต่ว่าอาจจะมีการกดราคาลงหน่อย แต่ปรากฏว่าพอข่าวออกมาแบบนี้นะคะ ดิฉันก็เออเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ก็เลยอยากจะมาวิเคราะห์ว่าส่วนตัวดิฉันแล้วอะได้ข้อคิดอะไรจากดีลนี้ที่มันล่มไป ก็ปิ๊งวาร์ปขึ้นมาได้ ห้า ข้อ วันนี้ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆชาวคริปโตเคอเรนซีได้ฟังกันนะคะ ข้อแรกค่ะ ดิฉันมองว่าต่อไปนี้ค่ะ บริษัทในตลาดหุ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะเข้ามาซื้อเอ่อบริษัทที่ทำธุรกิจคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ง่ายแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยค่ะ ถ้าเราจะมองว่าในเชิงธุรกิจ ถ้าเรามองว่าเป็น star เออ มันก็จริงนะ มัน มันเป็น star นะ มัน เอ่อ margin มันดี มันอาจจะต่างจากธุรกิจในโลกเก่าเนี่ย หลายอุตสาหกรรมนะ ที่มันเป็น sunset ไปแล้ว แต่ในอีกมุมหนึ่งเราก็อย่าลืมนะคะว่า เอ่อ ความเป็น star ของมันเนี่ย มันก็ มันอาจจะก้ำกึ่งกับคำว่า question mark อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆ คริปโตเนี่ยก็เพิ่งเกิดมาได้ สิบสาม ปี ถ้าเรานับจาก Bitcoin จากพี่ใหญ่นะ เกิดมาได้ สิบสาม ปีนะคะ พอต่อมาก็เริ่มมีการอยากที่จะแลกเปลี่ยนกันนะ ก็เกิดเป็นกระดานแลกเปลี่ยนขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นแบบ decentralized exchange หรือว่าจะเป็นแบบ centralized exchange นะคะ ซึ่งในที่นี้ที่เราคุยกันก็คือเป็นแบบ centralized exchange นะคะ อย่างเช่น Bitkub นี่ค่ะ ดังนั้นดิฉันมองว่าเออบริษัทไหนก็ตามนะที่เข้ามาทำก่อนนะ ทุ่มชีวิต ทุ่มจิตวิญญาณเข้ามากับตรงนี้จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จขึ้นมาเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นผู้นำนะคะ อย่างที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือ Binance นะคะ Binance นี่คือ Exchange ระดับโลกเลยที่ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งถ้าเป็นในไทยปฏิเสธไม่ได้ว่าก็คือ Bitkub นั่นแหละที่เป็นหมายเลขหนึ่งใน Exchange ในไทยในตอนนี้นะคะ แต่เราก็อย่าลืมนะคะว่าตลอดเส้นทางนี้เนี่ย คนที่ทำ Exchange นะ โดยเฉพาะเบอร์หนึ่งเนี่ยนะ ต้องบอกว่า เอ่อ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ เอ่อ หน่วยงานกำกับอะไรก็ต้องมองเป็นพิเศษอยู่แหละ ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ไม่ว่าจะ Bitkub หรือเจ้าอื่นๆเองเนี่ย ทุก ทุก Exchange นะ หรือว่า Broker หรือว่า Dealer อะไรพวกนี้ค่ะ คือทุกคนต้องเจอกับอุปสรรคมากมายทีเดียว เพราะว่าหน่วยงานกำกับเขาก็จะเข้ามาดู เขาต้องโฟกัสในเรื่องของการคุ้มครองผู้ลงทุนนะคะ ฉะนั้นเขาก็จะต้องออกกฎเกณฑ์ต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายเลย เพื่อที่จะกำกับผู้ประกอบธุรกิจนะ ไม่ให้ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงหรือว่าอยู่นอกขอบเขตของกฎหมาย เพราะว่าอะไร นั่นมันหมายถึงผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับผู้ลงทุน นะคะ ซึ่งกลต.เนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะดูแลแล้วก็คุ้มครองผู้ลงทุนนั่นเอง ดิฉันก็เลยมองว่าไม่ง่ายหรอกต่อไปเนี้ย ถ้าเกิดว่าบจ.ในตลาดหุ้นจะลงมาเกี่ยวข้องในระบบนิเวศนี้ แล้วมันไม่ใช่แค่กลต.ที่ดูแลอยู่นะ ต้องบอกว่าบางทีมันไปคาบเกี่ยวกับแบงก์ชาตินะคะ แล้วก็ในฐานะที่คุณเป็นบริษัทจดทะเบียนด้วยเนี่ย ตลาดหลักทรัพย์เขาก็ดูอยู่นะคะ ซึ่งทุกฝ่ายตอนนี้ดูแลในเรื่องนี้อย่างจริงจังและใกล้ชิด เพราะว่าหลายบริษัทเริ่มเริ่มกระโดดเข้ามาในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะคะ เราจะสังเกตได้เลยว่าพอพูดถึงกลต.ปุ๊บเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยพูดถึงกลต.เนี่ยภาพมันจะไปโยงกับ หุ้นในตลาด หลักทรัพย์ กลับกันในในปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ พอเอ่ยถึงคำว่ากลต.ขึ้นมาปุ๊บนะคะ ภาพมันจะไปโยงกับ Digital Asset หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเลยทันทีนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ เพราะว่าอะไร ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันก็เพิ่งเกิดมาใช่ไหม เราเราเพิ่งจะมีกฎหมายขึ้นมาเนี่ยได้สี่ปีเองนะ กฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเกิดมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฉะนั้นก็ไม่แปลกหรอกที่ภาพของกลต.จะมาพันอยู่กับคริปโตซะเยอะเลยในช่วงนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็คือในในข้อแรกที่ดิฉันมองนะคะว่าบริษัทในตลาดหุ้นเนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวข้องในระบบนิเวศเนี่ยไม่ง่ายแล้วนะคะ ข้อที่สองค่ะ ดิฉันมองว่าบริษัทคริปโตนะคะ สตาร์ทอัพคริปโตเนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเอง โดยยืนระยะให้ผ่านหลายรอบในตลาดหมี ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบธุรกิจประเภทไหนก็ตามนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด หก ประเภทนะคะ Exchange Broker นะคะ Dealer อ่า แล้วก็มี อ่า Fund Manager ใช่ไหมคะ แล้วก็มี อ่า ที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิทัล แล้วก็ License ล่าสุดก็คือ Custodian นะคะ หก ประเภทตอนนี้นะคะ ต้องอยู่ยืนระยะให้ยาวพอที่จะเห็นรอบหรือว่าวัฏจักรของธุรกิจ นะคะ เพราะว่า เรา มันเขาเรียกอะไร มันก็จะเป็นการเติบโตไปนะคะ เอ่อ แล้วก็มีพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตาม ตามตลาดแหละที่มันเติบโตนะ จากเด็กอนุบาลประถมมัธยมขึ้นมหาลัยไปอย่างนั้นนะคะ โดยเฉพาะในผู้ประกอบธุรกิจ Exchange เนี่ยค่ะ ยันมองว่า เออ อันนี้ต้องยืนให้ได้ในหลายๆรอบเลยนะคะ เพราะว่าอะไร Exchange เนี่ยนะ เขาอยู่ได้เนี่ยจากค่าธรรมเนียม นั่นคือรายได้หลักของเขา และเขาไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้นะ ถ้าเราเทียบกับ เอ่อ Exchange ในต่างประเทศเนี่ย ที่สามารถที่จะ เอ่อ เปิดเทรด future futures ก็ได้นะคะ หรือว่าจะมี product ต่างๆที่หลากหลายกว่านะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ตามมาด้วยความเสี่ยงที่สูง สูงมากขึ้น ตรงนั้นก็ต้องมาประเมินอีกทีว่า เอ๊ะ หน่วยงานกำกับเนี่ย พร้อมที่จะยอมปล่อยตรงนี้หรือเปล่านะคะ หน่วยงานกำกับโอเคไหมนะ กับความรู้ทางด้านการเงินของคนไทยที่มีเนี่ยตอนเนี้ยกับ Product ที่มันมีความ เอ่อ เสี่ยงมากขึ้นนะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าอย่างที่เราเห็นข่าวตามหน้าสื่อในทุกวันนี้ ใน โดยเฉพาะในช่วงเนี้ยนะคะ มีหลอกลวงออกมาเยอะมากนะคะ เอาเรื่องของคริปโตไปบังหน้า แม้ว่าจริงๆคริปโตมันไม่ได้เป็นผู้ร้ายนะ แต่ว่ามันก็มีการเอาไปบังหน้าไง แต่จริงเบื้องหลังเป็นพวกแชร์ลูกโซ่ ตรงนี้เราก็น่าจะเห็นกัน ฉะนั้นดิฉันก็เลยมองว่าผู้ประกอบธุรกิจต้องอยู่ให้ยาวพอนะ จะได้พิสูจน์ว่า เออ เราเนี่ย สตรอง เราแข็งแรง เราอยู่ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นการ เอ่อ ให้เห็น เขาเรียกอะไรนะ ศักยภาพใน ในเชิงธุรกิจของบริษัท สตาร์ทอัพ คริปโต ค่ะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ สิ่งที่ฉันเห็นก็คือว่าในมุมของทักษะความเป็นผู้นำ ดิฉันมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดของผู้นำนะคะ การที่จะทำอะไรนะ เราต้องมี passion มีความหลงไหลในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ โดยเฉพาะพวกบริษัท สตาร์ทอัพ ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย ตั้งไข่ขึ้นมาเนี่ย จากที่ไม่มีเงินทุนเลยเนี่ยนะ ขายกระดาษขายไอเดียนะ แล้วก็ไประดมเงินจากผู้ลงทุนต่างๆ ที่เขามีเงินน่ะ แต่เขาไม่ได้มีความรู้หรือว่าความเชี่ยวชาญในธุรกิจนั้นๆ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะ leader นะคะ ผู้นำและ ซี อี โอ ของ สตาร์ทอัพ เนี่ย ต้องมีความหนักแน่นในเส้นทางของตัวเองนะ เพราะว่าการเป็นผู้นำของเขาเนี่ย มันมีผู้ตามอีกหลายร้อยหลายพันชีวิต อย่างที่เห็นเนี่ย อย่าง Bitkub เองเนี่ย เขาเป็นบริษัทที่ต้องบอกว่า โอ้โห โตเร็วมาก มีพนักงานแบบเป็นพันคนนะคะ ดิฉันก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่า เออ ถ้าชายหนุ่มอายุสัก สามสิบ ต้นๆ ที่ชื่อท็อปจิรายุสเนี่ย เขาจะต้องใช้ความอดทนมากแค่ไหนนะ กับทุกแรงกระแทกที่เขาเจอนะ ก็ ก็เขาก็ต้องบอกว่าเป็นเจอมาหลายวิกฤตเหมือนกันนะนะคะ ต้องบอกว่าส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยเคยมีโอกาสได้ ได้สัมภาษณ์คุณท็อปจิรายุสนะคะ แล้วก็รู้จักคุณท็อปเนี่ยแหละ ก็คือในฐานะที่เป็นแหล่งข่าวในสายคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะคะ ก็ตั้งแต่สมัยที่เขาก่อตั้งบริษัทใหม่ๆ แล้วตอนนั้นจำได้ว่ายังไม่ได้ license exchange เลยด้วย เพราะว่ากลต.เพิ่ง ต่อมาอีกสักพักหนึ่งกลต.ค่อยออกประกาศใช่ไหมคะ แล้วก็ Bitkub เอง Satang เองนะคะ หรือว่าเจ้าอื่นๆเนี่ยก็ทยอยไปขอนะคะ แต่จริงๆคือทำไปก่อนกฎหมายมันออกมาตามหลังนะคะ ตอนนั้นเขายังไม่ได้ไปอนุญาต จำได้ว่าพนักงานเขามีแค่ ประมาณสัก สี่สิบ คนนะคะ ก็อยู่แบบ ห้องเล็กๆ พื้นที่เช่าเล็กๆนะคะ ชั้นไหนจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคะ ก่อนที่เขาจะเติบโตนะคะ แล้วก็ขยับขยายมาเป็น Bitkub Exchange เอ่อ อันดับหนึ่งในไทยอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ ก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าดิฉันวันนี้ดิฉันอายุสัก สามสิบ นะ <laughs> ตอนนี้ก็ดิฉันก็เกินไปเยอะแล้วล่ะค่ะ ก็ถ้าดิฉันเจอวิกฤตแบบนี้ก็ อืม คิดหนักเหมือนกันนะ จะบริหารความรู้สึก นึกคิดของตัวเองยังไง จะบริหาร เอ่อ ความรู้สึกของทีมงานยังไงนะ ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาแบบนี้ไปได้นะ ก็เรียกว่าเป็น crisis ที่พิสูจน์ ความเป็น leader นะ ของคนที่เป็น head บริษัทของพวก C level ในบริษัทนะคะ แต่ดิฉันก็เชื่อนะคะว่า ท็อปจิรายุสเขาน่าจะ ผ่านอันนี้ไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าเขาผ่าน มาหลาย crisis แล้วเขาก็น่าจะชินชาแล้วก็แข็งแรงขึ้นเยอะแล้ว ดิฉันชื่นชมอย่างนั้นนะ แล้วก็ ดิฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะ แล้วก็ชื่นชมในความเป็น The Bag ของ ของท็อปจิรายุสนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน คงไม่มีใครคิดนะนะคะว่าดีลใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ย มันจะล่มลงได้นะ เพราะว่าภาพที่ออกมาเนี่ย ตอนแรกเนี่ย มันดูเหมือนจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ด้วยความที่ ชื่อเสียงเรียงนามของธนาคารไทยพาณิชย์เองเนี่ย ก็เป็น ธนาคารที่เก่าแก่ที่สุดในไทยนะคะ แล้วก็เป็นบริษัท Big Cap ในตลาดหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ Bitkub เองก็เป็น Exchange อันดับหนึ่งในประเทศไทย และทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีหน่วยงานกำกับที่ชัดเจนนะ แล้วก็ฉะนั้นเวลาที่เขาจะขยับตัวทำอะไรเนี่ย ความน่าเชื่อถือความโปร่งใสเนี่ยมันต้องมาก่อนอันดับแรกเลยนะ เอส ซี บี เองเขาเป็นบริษัทในตลาดหุ้นใช่ไหมคะ Bitkub เองก็เป็น Exchange จริงๆแล้วธุรกิจ Exchange เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับสถาบันการเงินเลยนะ ไม่ได้ต่างอะไรกับธนาคารเลยนะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ในฝั่งของคริปโตนะ อยู่ในฝั่งของ เงินที่มันเป็นเงินคริปโตแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ดีลนี้มันก็จบลงด้วยการที่ ทั้ง สองฝ่ายเนี่ยก็ต่างแยกย้ายกันไปทำมาหากินตามความถนัดของตัวเองนะคะ ดังนั้น อะไรก็ตามนะที่เราคิดว่า เออมันเกิดขึ้นแน่ๆเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะคะ แต่ที่มันแน่นอนยิ่งกว่าก็คือว่านักลงทุนนะคะ นักลงทุนเนี่ยมีทั้งคนที่ได้ และก็จะมีคนที่เสียในช่วงของการเก็งกำไรจากดีลนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ซื้อขายหุ้น เอส ซี บี หรือคนที่ซื้อขายเหรียญคับก็ตามทีนะคะ ตรงนี้มันทำให้ดิฉันอดนึกย้อนไปถึงแจ๊สไม่ได้เลยนะคะ หลายๆท่านจำได้ไหมคะ น่าจะ หก ปีที่แล้วเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย แจ๊สเนี่ยเป็นบริษัทที่เข้าประมูล สี่จี ไม่มีใครคิดนะว่าเขาจะชนะนะคะ ตอนนั้นเป็นช่วงที่นักข่าวก็ไม่ได้หลับได้นอนนะคะ เป็นดิฉันเองก็แบ่งกันเข้ากะกับน้องๆในทีมนะคะ เข้ากะกันข้ามวันข้ามคืนนะคะ เคาะราคาประมูลกัน โอ้โห มันมากเลย ตอนนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย แจ๊ส ก็คือผู้ชนะนะคะ แต่สุดท้ายยิ่งกว่านั้นอีกก็คือว่าชนะแล้วก็ตัดสินใจที่จะทิ้งใบอนุญาต สี่จี และก็ยอมให้กสทช.ยึดเงินค้ำประกัน เคสนี้ก็ต้องจารึกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะคะ ช็อกไปทั้งวงการสื่อสารเลย นั่นก็ถือว่าเป็นอีกดีลใหญ่ดีลหนึ่งที่ ดิฉันจำไม่ลืมเหมือนกันนะคะ และข้อที่ห้าค่ะ ดิฉันมองว่าในวิกฤตนั้นมีโอกาส คำนี้เราฟังดูแล้วมันอาจจะเหมือนเป็นคำที่สวยหรู เป็นคำที่ออกแนวให้กำลังใจนะ แต่ดิฉันเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่ามันมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอจริงๆ แต่อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือเปล่า และไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นโอกาสในวิกฤตเดียวกันนั้นนะคะ ถ้าดิฉันจะพูดในมุมที่มันอาจจะตื้นเขินขึ้นมาสักหน่อยเนี่ย อาจจะมองไปที่ราคาเหรียญคับก็ได้นะคะ เมื่อวานเนี่ยค่ะ อยู่ดีๆวูบไปเลยนะ หลังจากที่ดีลล้มอะ ราคาทรุดลงไปที่ สี่สิบสาม บาท ถามว่าใครซื้อทันบ้าง มันมีแน่นอนคนที่ซื้อทันนะคะ จากนั้นมันไม่กี่อึดใจหรอกค่ะ มันดีดขึ้นมาที่ประมาณ หกสิบ กว่าบาท นั่นหมายความว่าอะไร ขายก็ได้กำไรแล้ว อันนี้คิดแบบอย่างตื้นเขินแล้วนะ ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรเลยนะ มันอาจจะมีมุมอื่นก็ได้นะ ที่ที่ใครอาจจะแต่ละคนมามองไม่เหมือนกันนะคะ ในหลายมิตินะคะ แล้วถ้าเกิดเราจะมองระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ย ก็จะต้องบอกว่า เอ้ย เหรียญเนี่ยมันมีพื้นฐานอะไร มันเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ คือคร่าวๆเนี่ย เขา เขาเป็นเหรียญที่อยู่บนระบบนิเวศของตัว เอ่อ Bitkub Chain นะคะ เครือข่ายบล็อกเชนของกลุ่ม Bitkub นี่แหละ แล้วก็เขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับ Exchange Bitkub ในมุมที่ว่า เอ้ย Bitkub จะกำไรดีหรือไม่ดี มันไม่ได้เกี่ยวกับเหรียญ KUB นะ มันคนละเรื่องกัน เพราะว่า KUB เนี่ยมันเป็น มันเป็นโทเค็นอะ คือมัน เออ มันเป็น coin ฉันต้องมาเป็น coin อ่ะ เป็นเหรียญนั่นแหละ มันคนละเรื่องกับหุ้น เอ่อ ที่มันจะสะท้อนมูลค่าของกิจการ และถ้าเราตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่า Bitkub Chain นะคะ Bitkub Chain เนี่ยเป็นคนที่สร้างเหรียญเนี่ย เขามีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องเลยนะ เป็นระยะระยะ ก็ถ้าสนใจก็ต้องอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมกันเองนะคะ เขาก็จะมีเขียนไว้ใน White Paper ของ Bitkub นะคะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือ นี่ก็คือทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ จากมุมมองส่วนตัวของดิฉันเองนะคะ บทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยดิฉัน เชื่อนะคะว่า เอส ซี บี นะไทยพาณิชย์เนี่ยเขาเห็นโอกาสแล้วก็ศักยภาพในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ไม่อย่างนั้นจะไม่เกิด เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ ไม่อย่างนั้นจะไม่มี Token X ขึ้นมา และที่สำคัญหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า เอส ซี บี เนี่ยเขามี License Exchange แล้วก็ License Broker สินทรัพย์ดิจิทัลด้วยนะคะ อันนี้เป็น License ที่เขาได้ผ่านบริบริษัทหลักทรัพย์ ไทยพาณิชย์นะคะหรือ เอส ซี บี เอส แต่จริงๆแล้วเขาได้ตั้งแต่ วันที่หนึ่งธันวา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันจำได้นะคะเพราะว่าได้ มอนิเตอร์เว็บไซต์กลต.แล้วก็มีโอกาสได้สอบถามไปทางทีม เอส ซี บี เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้คำตอบนะคะดิฉันสงสัยเนี่ยตอนนั้นว่าเอ๊ะทำไมนะคะตอนนั้นเนี่ย Bitkub เอ่อ เอส ซี บี ประกาศดีลซื้อ Bitkub ในเดือน พฤศเดือนพฤศจิกายนปี ปีที่แล้วนะคะแต่พอประมาณต้นเดือนธันวาคมก็ปรากฏว่ามีรายชื่อของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์เนี่ย ปรากฏอยู่บนเว็บก็คือเป็นผู้ที่ได้ใบอนุญาตนะมันก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวกันแต่ก็ไม่ได้คำตอบนะคะ ดิฉันมีข้อสังเกตก็คือว่าล่าสุดเนี่ย เขาเพิ่งจะ active ใบอนุญาตเองนะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ นะคะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นข้อสังเกตที่ดิฉันก็เพิ่งจะไป ค้นมาจากเว็บไซต์ของกลต.แล้วถ้าจะให้ดิฉันเดานะคะเดาทิ้งท้ายก่อนเดาทิ้งท้ายเนี่ยดิฉันคิดว่าเขาอยากจะทำ exchange อยู่แล้วแหละแต่แรกนะเพียงแต่ว่า ระหว่างทางเนี่ยอาจจะได้โอกาสได้พูดคุยถูกคออะไรไม่รู้แหละกับ Bitkub นะก็เลย เกิดดีลว่าจะจะซื้อ Bitkub ก็แล้วกันนะคะ แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยดีลนี้มันล้มเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่าใบที่เขาขอไว้นี่แหละมันไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะเขาได้แล้วนะคะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาอยากจะทำขึ้นมาจริงๆเขาทำได้เลยรันธุรกิจได้เลยเพราะมี license รออยู่แล้วทั้ง Exchange และ Broker นั่นเองค่ะ เอาล่ะค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ฟังกันมาจนถึงตอนท้ายในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับ Cryptocurrency แบบนี้นะฝากติดตาม Crypto Verse Podcast กันได้ที่ช่องทาง YouTube efinanceThai ที วี นะคะรวมไปถึงที่เพจ Crypto by efinancethai ค่ะกับดิฉันนะคะชัชยาค่ะสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆชาว Cryptocurrency ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ